สวัสดีครับก๊อกน้ำรั่ว การซ่อมง่ายๆโดยไม่ต้องถอดนะครับ การซ่อมง่ายๆไม่ต้องถอดก็คือผลักกลับมานิดนึงครับ ก็จะหยุดครับ อันนี้ก็ไม่ต้องซ่อม แต่ถ้าจะซ่อมก็ต้องถอดออกมา สาเหตุที่เกิดอาการนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราใช้งานเราผลัก แรงเกินไปครับ เวลาปิดแรงเกินไปนะก๊อกก๊อกเนี้ย เมื่อกระแทกไปเรื่อยๆมันก็จะเคลื่อน ทำให้ใบมันใบที่ปิดน้ำเนี่ย มันขยับเลยไป เลยจุดปิดไปนั่นเองครับ มันทำให้น้ำหยดออกมา ผลักเลย กระแทกไปเรื่อยๆใช้งานไปสักประมาณปีหนึ่ง ก็รั่วแล้วหยดติงๆๆอย่างนี้ เพราะว่ามันเลยรอบมันไป แต่ถ้าเราผลักกลับมานิดนึง มันก็จะหยุดครับ ถ้าไม่ซ่อมเราก็ต้องคอย ผลักกลับมานิดนึง แต่ถ้า จะซ่อมก็ซ่อมได้ครับ คือก๊อกจะมีตัวปิดน้ำอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าไม่มีเราจะต้องไปปิดวาล์วน้ำ ด้านนอกบ้านนะครับ แต่ ถ้าท่านใดมีก็ปิดตรงนี้ได้ ก็ปิดตรงนี้เลยครับ ก็ทำการปิดตรงนี้เลยครับ แล้วปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำการถอดครับ จับไว้นะครับแล้วก็หมุน มือจับข้างล่างนี้นะครับแล้วก็หมุน ตัวบนนี้นะครับ หมุนนะครับหมุนไปเรื่อยๆหลุดออกมาแล้วครับ จากนั้นก็หมุน มีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ครับมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งครับ ก็มันจะมียางด้วยนะครับยางนี้ก็เป็นยางกันรั่ว นี่ก็จะเป็นยางกันรั่วนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมียางด้วย ด้านบนนี้ก็จะมียางอีกตัวนะครับ จากนั้นก็เอาไปทำการซ่อม นะครับ ก๊อกนะครับ จากนั้นก็ทำการซ่อมก๊อก เราก็เอางัดออกครับ ใช้สกรูไดปากแบนนะครับงัดออก จากนั้นก็ไขน็อตออกมา ออกแล้ว หนึ่งคลักเลย อันนี้นะครับ ใบนะครับ ผมจะทำการปิดมันก่อน นี่นะปิดสุดนะ เราสามารถตั้งระดับได้ เราสามารถตั้งระดับได้นะไว้ปิดอยู่ท่านี้ หรือจะให้ปิดอยู่ท่านี้ มันก็แล้วแต่เรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ไม่ให้ปิดอยู่ในท่านี้นะครับ ถ้าท่านี้เดี๋ยวใช้ไปใช้ไปก็เป็นอีกนะครับ เพราะว่าการผลักมันจะปอกแรง นะครับ เราก็จะต้องปรับทิศทางมา ให้อยู่ท่านี้ เวลาผลักมันไม่แรงแล้ว นะ อย่างนี้คือปิด แล้วอย่างนี้คือเปิด เห็นไหม เพื่อป้องกันการกระแทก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 แล้วมันเคลื่อน อันนี้ปิดอยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยว ใส่ท่าไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถปรับระยะได้หมด คือเวลาปิดมันจะหมุนมาทางนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือปิด หมุนตามเข็มนาฬิกาคือปิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเปิด เราหมุนตามเข็มนาฬิกาสุดก็คือปิด ดึงออกมาครับอันนี้ปิดอยู่ครับ เราจะมาดูว่า ทำไมเราปิดแล้วมันถึงน้ำรั่ว มันเหมือนปิดไม่สนิทหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆผลักมานิดนึง ให้ผมพังผลักมานิดนึงนะครับ ก็จะปิดสนิทกว่าครับ ตอนนี้ผมจะลองเปิดน้ำดูนะครับ อันนี้คือปิดน้ำสนิท รั่วนิดๆฮะอย่างนี้หยดติ๊ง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 นะครับ ผมจะเปิดมาผมจะลองทำการเปิดน้ำดูนะครับ เห็นไหม เห็นรูเปิดแล้ว ตอนนี้เห็นรูเปิดแล้วนะครับ เปิดขึ้นไปเรื่อยๆครับเปิดจนสุด เปิดเรื่อยๆนะครับเปิดจนสุดนะครับ ผมจะทำการเปิดเรื่อยๆจนสุดนะครับ แล้วผมจะปิด นะใบมันก็จะเริ่มปิดลงปิดลงนะครับ ใบจะเริ่มปิดนะครับ ปิดสนิทละอย่างนี้ก็สนิทละ มันเลยรอบไปพอสุดปุ๊บมันจะเลยรอบไป เปิดน้ำครับ เราจะต้องตั้งให้มันนิดนึงนะครับ วิธีตั้ง สังเกตว่าช่วงปิดเนี่ยมันจะมีเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้ปิดนะปิดสนิทนี่คือผลักปิดสนิท แล้วผมดึงกลับมานิดนึงอย่างนี้ก็คือน้ำไม่ไหล ถ้าปิดสนิทอย่างนี้ ถ้าปิดสนิทอย่างนี้น้ำจะหยดติ๋ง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  แต่พอผมผลักกลับมานิดนึงอย่างนี้ น้ำก็จะไม่ไหลเลย สังเกตดูนะ ฝาจะเปิดนี่มันต้องใช้ระยะยาวใช่ไหม นั่นแปลว่าเราสามารถปรับได้เยอะเลย นี่ฮะเลยลูกแล้วนี่น้ำไหลนะครับไหลน้อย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  เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับจนไหลสุดนะครับ ไหลสุดละไหลสุดนะแค่นี้ งั้นเราก็จะต้องตั้งนะครับ การตั้งก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าระยะช่วงปิดมันยาวนะครับ อย่างที่บอกนะเวลาปิดเนี่ยมันจะหมุนไปทาง ตามเข็มนาฬิกา หมุนไป ใช้ประแจปากตายเบอร์14ครับ แล้วก็ไขทวนเข็มนาฬิกามาครับ ออกแล้วครับ หมุนออกมาเลยครับ หมุนออกมาแล้ว แล้วเราจะตั้งมันอย่างไร นี่ปิดนะครับปิด ผมจะมาร์กจุดไว้ก่อนแล้วกัน นี่มันเป็นลูกศร มาไว้ก่อนแล้วกัน มันจะมีตัว x นะตัว x ฝั่งนี้มีตัว x ฝั่งนี้มีตัว x ฝั่งนี้มีขีดขีด เลขอะไรเลข4นี่กลับมานะครับ ผมก็จะขีดมาร์กไว้ก่อนแล้วกัน ตัว x เอาที่มาร์กตะกี้อยู่นี่ ที่มาร์กตะกี้ทีแรกอยู่นี่ นี่ที่มาร์กที่สองนี่มาร์กที่สองอยู่นี่ ตัว x นะจำไว้ตัว x ตัว x เนี่ย ตัว x กับมาร์กนี้ แล้วมันข้ามรอบไปยังไง
ลาตามเสียงดังมาก่อนอยู่ดีเก่งเลย อ่า
นี่ปิดสนิท
รู้ทำทำไมแบบนี้ทำไม
หมุนในนี้หมุนปิด มันเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วย เปิดปิด เปิดปิดเปลี่ยนตำแหน่งดู เปิด ปิด พอเปิดสูตรอย่างนี้ น้ำรั่วต้องหมุนกันมาหน่อย ตั้งใบ ปิด เปิด ปิด
ดูน่าเบื่อแล้วล่ะ
ยกเปลี่ยนท่าหน่อยดิ เปิดปิด เปิดปิด ก็ไม่มีอะไรมันก็มาค้ำกันตรงนี้ อย่างนี้มันก็ไม่ติดละหมุนได้ทั่ว แสดงว่ามันติดไกลตรงเหล็กนี่ ติดไกลตรงเหล็กเนี่ย มันค้ำกัน มันมีสองล็อกนะ เราย้ายล็อกเอา ก็เลยจำไม่ได้ว่าล็อกไหนล็อกไหน ก็ใส่ดูฮะ เราใส่เราก็ต้องให้ตรงนี้ เข้ากับตรงนี้ ไปลองกลับด้านมันหน่อย ด้านนั้นน่ากลัวเหล็กไอ้ทองเหลืองมันสึก ตรงนั้นก็ตามด้วยตัวนี้ ที่เรามาร์กไว้ตะกี้ยังไง ที่ mark ไว้อย่างนี้ mark ไว้อย่างนี้ ก็อยู่ท่านี้ ตรงนี้มันก็จะมีร่องอยู่ ตรงนี้ก็จะมีร่องอยู่เช่นกัน ก็คือต้องลองใส่กลับด้านดูนะใส่ด้านเดิมไม่ได้ นี่คือปิด ปิดอย่างนี้ โอเคดูนะปิดได้นิดเดียวนะ ปุ๊บอย่างนี้อาจจะอยู่ไหมอาจจะไม่อยู่ อาจจะไม่อยู่นะ คือมันไม่ตรงกับท่าเดิมแล้ว เดี๋ยวผมจะลองสลับตัวนี้ สลับตัวนี้มาทางนี้ สลับด้านเลยนะ แล้วก็หมุนปิดใหม่ เปิดปิด อันนี้เปิดนะอันนี้ปิด ปิดเชะนะ หมุนเลยไปนิดเดียว เมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมหมุนนะหมุนต้องหมุนเยอะเลยกว่าจะปิดอ่ะ อย่างนี้ ก็เป็นการสลับด้านเอาแล้วกันครับสลับ ไอ้ใส่ไม่ต้องกลัวใส่ผิดครับก็มันจะมีเดือยอยู่แล้วอันนี้มีเดือยใช่ไหมไอ้ตัวนี้มีร่องมีร่อง ใส่ยังไงก็ไม่พลาดอยู่แล้วครับ แต่ทีนี้มันจะมีการกลับไปกลับมาได้ แล้วก็ไอ้ตรงเหล็กที่ตะกี้ผมไอ้เด็กตรงนี้ดันออกมานะครับมันก็สามารถพลิกไปอีกร่องได้ ให้เปลี่ยนล็อกดู นะ เปิดนะ ปิด สนิทแล้วนะ นี่เป๊ะเลย แต่ผมยังหมุนได้อีกนิดนึง เป๊ะเกินไปนะ ปิดละ มันเป๊ะเกินไปอาจจะไม่อยู่ หรือยางตัวนี้ ยางนี้ก็ยังแน่นดีนะ ก็เป็นการกลับด้านมันนะ กลับด้านมันนิดนึง ทีนี้ก็จะลองดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า ลองดูต้องไปลองดูนะ นิดเดียวนะ น่าจะได้ผล ผมหมุนนิดเดียวนะหมุนนิดเดียว หมุนนิดเดียวก็มาเปิดแล้ว ตะกี้นะมันหมุนเข้าไปอย่างนี้นะหมุนปิดเนี่ยมันหมุนได้เยอะเลย หมุนจนมันข้ามรอบไปนิดนึงอ่ะ น่าจะเป็นทองเหลืองที่หมุนเปิดผลักไปผลักมามันสึกนะ เนื่องจากเรากระแทกมันแรงขณะปิดอ่ะแป๊กแป๊กแป๊กมันก็สึกไป นี่เดี๋ยวผมจะต้องตั้งให้มันไม่แรงด้วย เวลาปิดจะได้ไม่แรง เวลาปิดจะได้ไม่แรง ข้างในก็จะมีอย่างนี้ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมียางสีขาวๆตะกี้ หนุนไว้ ผมจะใส่นะครับตะกี้มันก็ไม่มีอะไรสกปรกนะครับ แล้วก็จะหมุนใส่เข้าไป จากนั้นก็จะใช้ประแจเบอร์14ไขเข้าไป ให้ตึงมือครับ ตึงมือก็พอครับ จากนั้นก็ตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ไปลองดู ทีนี้ผมจะปิดให้อยู่ในท่านี้ ปิดท่านี้ ท่านี้คือเปิดสุด ท่านี้คือปิด อย่างเงี้ยมันจะไม่แรง ถ้ามาไว้ท่าเดิมอย่างนี้นะปิดอย่างนี้นะเวลาผลักตุ้ม ตุ้ม ปีเดียวทองเหลืองข้างในสึก มันก็ข้ามรอบ มันสึกมันก็ระยะมันก็จะ เคลื่อนไปได้อีกนิดนึงเมื่อเคลื่อนไปได้อีกนิดนึงก็หมายความว่ามันก็กลายเป็นเปิดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ไขโดยการกลับไอ้ทองเหลืองเมื่อกี้นะครับมันเป็น2ล็อกนะฮะ แล้วก็พลิกกลับขั้วมาอีกขั้วเลยตัวทองเหลืองไอ้ตรงที่ตัวนี้นะ ที่ตัวนี้ผมถอดตะกี้ แล้วก็ ยกออกไปแล้วก็หมุนให้มาอีกรอบนึง แล้วก็ทดสอบดู แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะต้องกลับแล้วนะ กลับเป็นอย่างนี้ คือปิด อย่างนี้เปิดสุด เปิดสุดอย่างนี้มันก็ไม่กึก ดันสุดอย่างนี้มันก็ไม่กึกแล้ว ไม่มีแรงเราไม่มีแรงดันนะ ถ้าอย่างนี้มาสู่ตรงนี้ปึ๊กปึ๊กปึ๊กทองเหลืองข้างใน สึกครับอย่างนี้ ไม่สึกแล้ว เราไม่มีทางดันให้มันแรงได้แล้วมันหมดแรงแล้วมันเอื้อมแล้ว เวลาเปิด เราเปิดก็ ไม่แรง นะ อย่างนี้ใช้ได้ยาวเพราะว่าไม่สึกแล้ว เราใส่เข้าไปครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่เข้าไป นี่ก็จะใช้ได้อีกหลายปี หมุนให้มันลงล็อกไป กดลงไปฮะ เรียบร้อยทีนี้ก็ลองดูก็เป็นว่าจบ นี่เปิดอยู่นะครับเปิดอยู่
แล้วขึ้นมาในรถคันนี้ รถปิดประตู แม่งทำเสียงให้เลย ไปไหนจับเสียงให้เลย
เปิดสุดนะครับเปิดสุด นี่เปิดสุดนะครับ
เราต้องหนักเพราะอะไร
ปิด เปิด สุดนะครับ อันนี้มียางนะครับ แปะข้างบน ใส่เข้าไป แล้วก็ นี้ยางนะครับ ยางก็ต้องแปะไว้อย่างนี้ แปะไว้ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ดูเลยดูกัน
มันจะมียางอยู่ข้างในนะครับไม่ต้องพันเทปนะครับอันนี้ จะมียางอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว มันจะมียางอยู่ตรงนี้ไม่ต้องพันเทปครับ หมุนให้ตึงมือก็พอครับ ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ หมุนแค่ตึงมือก็พอแล้วก็เปิดก๊อกข้างล่างครับ อันนี้ผมปิดน้ำก่อน จากนั้นเปิดก๊อก มันไม่ออกมันแน่นนะมันแน่นแล้วก็เอาใช้สกูไลช่วยหน่อย มันแข็ง เนื่องจากมันสั้นนะไอ้ก๊อกเนี่ย มันกินกำลังเราใช้สกูไลเข้าไปนะบิดบิดอย่างงัดนะใช้บิดอย่างนี้นะ ถ้างัดเดี๋ยวหัก ใช้บิดบิดบิดอย่างเงี้ย จากนั้นก็ลองเปิดใช้งานดูครับ แรง แรงดี ก๊อกเปิดสุด ปิดครับ น้ำไม่หยด ไม่หยดไม่รั่ว ปิดก็น้ำหยดไม่หยดไม่รั่วแล้วตรงนี้สังเกตดูผมตั้งใหม่นะครับ เวลาเปิดมามันก็ยังไม่ดังกึกนะครับเวลาปิดไปมันก็ไม่ดังกึกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอามาปิดไว้ท่านี้ สมมติว่ามันมาท่าเปิดมาท่านี้ตรงๆเวลาปิดเราจะใช้พลังผลักปึ๊กไปอย่างนี้เลยนะ มันก็จะเคลื่อน กระแทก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 ปีเดียวครับมันก็จะ เนี่ย มันก็จะ เกิดน้ำหยดแต่ตอนนี้ไม่หยดแล้ว ตอนมาดั้งเดิมอ่ะเวลาเปิดมันจะมาผลักมาทางนี้ ผลักมาทางนี้เลยนะ เวลาปิดมันก็จะเป้งมาอย่างนี้เลย ก็คือเวลาปิดจะอยู่ท่านี้ ตอนนี้ผมเอาเวลาปิดมาอยู่ท่านี้ เพราะว่าถ้าปิดมันอยู่ท่าอย่างนี้นะ เวลาเปิดมันอยู่ท่าตรงนี้นะเวลาปิด ผลักโค้งอย่างเงี้ย ทำให้ทองเหลืองข้างในมันเยินนะครับ ทองเหลืองข้างในนะครับมันเยิน ทำให้มันข้ามรอบไปเมื่อปิดเปิดประมาณ1 ปี มันก็จะเยินแล้วก็ ทำให้มันข้ามรอบไปก็กลายเป็นปิดเป็นเปิด นะครับทีนี้ผมก็มากลับไอ้ทองเหลืองไอ้ไส้มันนะครับกลับไส้มัน ให้มาอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งตรงข้าม มันก็สามารถ ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง คือ ปิดสนิทไม่รั่วแล้ว แล้วก็เปิดน้ำได้สุดเช่นเดิม และคราวนี้ผมกลับไว้คราวนี้เราก็จะใช้ได้ยาวนานเลยครับเพราะเวลาปิดไม่กระแทก เปิดก็ไม่กระแทกนะครับเพราะว่าเราปิดไม่กระแทกนะครับ เมื่อไม่กระแทกมันทองเหลืองภายในก็ไม่สึกหรอเมื่อไม่สึกหรอก็ใช้ยาวเลยครับ แล้วตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ